สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อทุกคนเด้อจ้าสบายดีตอนเที่ยง <laughs> กามื้อนี้น้องคอนเขาครัวพี่น้องแกงหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้กับเอื้อยตอนมื้อเช้านี้ ตอนนี้ก็ต้มจืดแล้วพี่น้องแล้วก็ใส่อันยานางแล้วนี่ เดี๋ยวสิมาแกงเลยพี่น้อง น้ำผดแล้วพี่น้องใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย ใส่ข้าวเบื่อแล้วแล้วก็คนคนพี่น้องย่านข้าวเบื่อติดก้นหม้อเดี๋ยวน้ำผดอีกจักหน่อยจึง ใส่ผักใส่มะอึลงไปมะอึมะบวบ บวบลงไปพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดแม่ก็บ่ได้เปิดร้าน สิพากันซุมแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง แห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาผักลงไปเลยยอดหมักบวบหมักอึอีแม่เด็ดมา แล้วก็ผักขะแยง สิเอาลงแล้วก็ผักหยุบแล้วก็ ปรุงพี่น้องกินได้เลยบัดนี้ <laughs>
ไม่ใช่ ไม่
ฮะ
บ่มีบ่
เอาผักลงพี่น้อง เดี๋ยวผักหยุบแล้วก็ตักกินเลยบัดนี้ หลายแต่ผักกับหมักบวบหมักอึ <laughs> หน่อไม้บ่หลาย หลายแต่แหนงมัน แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิตักออกใส่ถ้วยแล้วก็ออกไปกินเลย หลายคนพี่น้อง <laughs> ซุมกับหาสตอนแล้วก็ แม่เฮืองหลายคนอยู่พี่น้องนั่งอยู่เตียง บ่ได้เปิดร้านมื้อนี้ มาเด้อ
คือบ่ตักอบมากิน
สตอนยังมันมา
นะ
มันบอกให้กินก่อน
อบ อบก็บอกมาเนาะมามากินข้าวนำกันเนาะ กินข้าวที่ยากับแกงหน่อไม้สีมือน้องคอนเบิ่งแซ่บบ่ อืมแซ่บเด้อ
โอ้บ่แม่นหัวข่อยขาด แกงหน่อไม้บ่ แกงหน่อไม้
บ่แกงไก่ มาแล้วแม่มากินนำกันหลายคนจอกใหญ่มึงอยู่ในแก่ผู้บ่ได้ไข่เลย
เอาเพื่อ
ฟ้าตกกระแดด
เด็ดเผ็ด
เออนั่งนี่แหละอะ นั่งใกล้กันนี่เนาะ
มีจะน้อยหากเห็นหน้า
ไป นะคะ
มาเฮ้ยมา ลูกยากมันบอกกล้าเข้ามากิน
ไป
เออมึงเห็นไหม
มาแล้วแม่สูหลายคนนี่
มาแล้วแม่ ด้านนังบอก
สาว อย่างจะเหือ
ด้านกูเลยหิวได้
จากการเช้าหง
ไอ้นั่นกูไม่ใช่เลย
ตื่นมาบ่เห็นใครจักคน
ว่าว่าเดี๋ยวนี้กูมีหยังกูก็บ่ให้ดอกมีกูก็ถอกให้หมากินถอกเขากินเนื้อ
ก็ได้แต่แต่
โอ้ยบุสั่งเด็ดเด่นสุดละ
เมียต้องไปใช่ ตัด
กระหู้อยู่
ไปใต้หรือเนื้อ
คือเก่า
วันนี้
พอดีบทปีอันนี้ นี่ช่วยเลยนะ
ไปเพิ่งบารมีนู้น
วันนี้เขายังถือคู่มือ
เราเลขอเพน
เอายังวะ
ก็บ่จุบพอ
คือจะเป็นสาย
คือก็เป็นสาย
ทุนดอก เขาก็บ่ได้ทุนดอก
หลบเอาจนหมด
ถามเขานี่
สิได้เพียงเรือห้าสิบ
คือเลขห้านะมันโหลดจนหมดจะตื้ออีกแปดพันแต่งบ่ได้ตอนเห็นแต่ซื้อหกสิบห้า
เอ๊ะ
ถ้าตึงโลตัวนี้ยินบอก
บ่
มันใส่แต่หูสิบห้ามาเลยกับปู
อืม
มันถึงเจ้าก็ได้ต่อห้าพัน
อืม
มันถึงเจ้าก็ใช้สิบห้า
เอาเอากูไม่ได้ซื้อ
น่าอีเด็น่าอีน้อย
ไม่ได้ซื้อหกสิบห้าเลย
อ่ะ เออมันมัน
<laughs> กะมืดพี่น้องหม้อหนึ่ง <laughs> หลายคนกินซุมกันแซ่บหลายมื้อนี้ กะสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากช่องน้องคอนสาวพนันไทยหน่อยเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่